โตโพสต์ซึ้งถึงสรยุทธเผยความในใจของพี่ชายสุดที่รัก ล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของหนุ่มโตก็ได้โพสต์ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นภาพที่ตัวเองไบรท์และสรยุทธร่วมเฟรมกันโดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าสำหรับโพสต์นี้ผมอยากขอบคุณพี่ยุทธครับ ผมได้ขออนุญาตพี่ยุทธว่าผมจะขอไบรท์แต่งงานนะครับ และอยากจะเซอร์ไพรส์ในรายการเล่าคอนเซปต์ให้พี่ยุทธฟังว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นทุกคนรู้จักคู่เราครั้งแรกก็ที่นี่แฟนรายการเหมือนคนในครอบครัวของเรา เพราะทุกคนเห็นเรามาตั้งแต่วันแรก และคงดีที่จะได้ขอบคุณและขออนุญาตคุณผู้ชม แฟนข่าวแฟนเพลงด้วยเลย พี่ยุทธตอบทันที พี่อนุญาตเต็มที่เลยน้อง เมื่อวานหลังภารกิจเซอร์ไพรส์จบลง ไบรท์เองก็มีนัดจะเข้าไปเยี่ยมพี่ยุทธอยู่แล้ว ผมจึงเข้าไปที่เรือนจำกับไบรท์ด้วย เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พี่ยุทธฟัง พี่ยุทธยิ้มและพูดติดตลกกลับมาว่า ถ้าพี่อยู่ตรงนั้น พี่จะบอกว่าถ้าเป็นพิธีกรร่วมคนอื่น พี่ยินดีด้วยแต่หนักใจเพราะต้องหาพิธีกรใหม่อีกแล้ว แต่กับน้องไบรท์ พี่มั่นใจว่าโตจะยังให้น้องทำงานกับพี่ต่อไปอย่างแน่นอนผมได้แต่ยิ้มใต้หน้ากากแฮ่ๆขอบคุณสำหรับทุกคำยินดี คำอวยพรและกำลังใจที่ส่งมาให้เราทั้งคู่นะครับ โตไปด้วยกันนะครับ ปลอรูปนี้ถ่ายไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบสอง